ประเด็นที่สองคือเรื่องของสูตรวิจัย ข้อที่สองที่เป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือเรื่องของสูตรวิจัยหรือส่วนประกอบนะครับ การเลือกใช้วัตถุดิบแต่ละตัวในสัดส่วนที่เหมาะสม แล้วมาสามารถทำงานในรูปแบบที่เรียกว่าผสมผสานกันเพื่อให้ประสิทธิภาพสูงขึ้น เป็นหัวใจสำคัญของปัจจัยในข้อนี้เลยนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่า เราการพัฒนาสูตรนี้เราสามารถไปดูในผลิตภัณฑ์ที่ขายดีในตามท้องตลาด แล้วก็เรียกว่าเลียนแบบสูตรเลยจะได้ไหมผมต้องบอกอย่างนี้ครับ สูตรถือเป็นหัวใจสำคัญมากที่ผู้ผลิตหรือเจ้าของแบรนด์หลายๆรายมักจะไม่ได้เปิดเผยสูตรที่แท้จริงออกมาอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีประสิทธิภาพ มันเป็นหัวใจสำคัญเป็นเคล็ดลับของการที่ได้สูตรที่มีประสิทธิภาพที่แตกต่างกัน อย่างเช่นผู้ผลิตเครื่องดื่มหลายยี่ห้อไม่สามารถที่จะเลียนแบบรสชาติของโค้กได้เลย ถึงแม้โค้กอยู่ในตลาดมาอย่างยาวนานนะครับ สูตรอาหารเสริมก็เช่นเดียวกัน มันมีเป็นสูตรที่เป็นเรียกว่าเป็นเทคนิคลับที่ทำให้สูตรแต่ละสูตรมีคุณสมบัติประสิทธิภาพที่แตกต่างกันครับ